Minecraft แต่ผมจะเปิดธุรกิจเป็นของตัวเอง ซึ่งผมก็จะเริ่มตั้งแต่ร้านขายน้ำเลมอนเล็กๆ และก็จะขยายให้มันกลายเป็นธุรกิจที่ใหญ่ที่สุด แต่ก่อนหน้านั้น ผมจะต้องจัดการเหล่ากิจการของคู่แข่งของผมก่อน และคู่แข่งคนไหนจะน่ากลัวที่สุด ไปดูกันเลย เอาลมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผม ตอนนี้เราไปที่เริ่มเกม Minecraft มันเองนะครับ ซึ่งข้างหลังผมตอนนี้เนี่ย เหมือนจะเป็นร้านที่ว่างอยู่นะครับผม และป้ายนี้ก็จะเป็นร้านขายน้ำเลมอนนั่นเองครับ ราคา5 emerald นะครับผม อู้แล้วตอนนี้เนี่ยเรามี 150 นะครับ เพราะฉะนั้นสามารถซื้อได้นั่นเอง โอเคครับผม step อย่างต่อไปก็คือ การซื้ออุปกรณ์เข้าร้านนั่นเองครับ สิ่งที่ต้องการเหรอขายน้ำเลมอนนะครับ อย่างแรกก็จะต้องเป็นแคชเชียร์นั่นเอง ราคา 25 นะครับ โอเคครับผมซื้อมา1ครับ อย่างต่อไปเครื่องปั่นก็จัดมาเลยครับผม งบยังเหลือนะครับ เออว่ะ เราต้องจ้างพนักงานแคชเชียร์ด้วยนะครับ โอเค และก็ทีนี้ไปวางอุปกรณ์กันดีกว่า เอาละครับ วางยังไงดีเนาะ เครื่องปั่นก็เอาไว้ตรงนี้ดีกว่า หลังร้านนะครับปุ๊บ ส่วนแคชเชียร์เนี่ยก็ต้องเอาไว้ตรงนี้ครับผม เอาไว้คิดตังค์ แล้วก็ไปหาพนักงานกันดีกว่า โอเคครับผมทีนี้ โอ้นี่ไง ตรงนี้มีหมู่บ้านนะครับ จะมีใครสนใจมาทำแบบว่าธุรกิจกับเราหรือเปล่านะ ร้านขายน้ำเลมอนสดๆเลยครับผม ลุงคนไหนอยากทำงานกับผมบ้าง ลุง เอ้า แล้วลุงคนไหนอ่ะ คนนี้หรือเปล่า เอาเป็นว่าลุงน่ะ มาทำงานกับผมด้วย อ้าวไปแล้วเอาคนนี้อยากครับผม เพราะฉะนั้นลุยเลย โอเค ตอนนี้เราได้พนักงานแล้วนะครับ แล้วก็โอ้ตรงนี้เป็นแบบว่าสวนเลมอนนั่นเองครับ โอเคครับผม เราต้องการวัตถุดิบ งั้นก็มาลุยกันเลยดีกว่าครับ เก็บกันดีกว่านะครับผม โอเค เอาเลมอนมาครับ ต้องเยอะๆหน่อยไหมจะได้แบบปั่นน้ำได้เยอะๆครับผม เผื่อลูกค้าเราเยอะอะไรเงี้ย ได้มาเท่าไหร่40นะครับ น่าจะพอแล้วแหละ อุ้ย ดูจากหน้าตาแล้วค่อนข้างน่ากินเลยครับ เอาล่ะ อุ้ยลงมาแล้วนี่หว่า โอเคครับผมทีนี้กล่องเสบียงของเรานะครับ ใส่เลมอนเข้าไปเลยชึบโอเคครับผม เรียบร้อย ทีนี้ภารกิจบอกว่าให้เราเนี่ยไปซื้อแฉลงมาอย่างนั้นเหรอ เดี๋ยวก่อน เราจะไปบุกรุกร้านใครหรือเปล่าเนี่ย เอาเป็นว่าเราไปดูราคาก่อนละกันนะครับ ชึบแฉลงราคา100นะครับผม นี่ไงสามารถซื้อได้ฮะ จัดไปเลยครับผม โอ้ ตอนนี้เนี่ยภารกิจก็คือให้เราไปร้านโคฮาร์ดแวร์ฮะ ซึ่งน่าจะเป็นร้านนี้นะครับผม โอ้ เป็นแบบร้านโคการช่างอะไรอย่างงี้เหรอสวัสดีครับ มีใครอยู่หรือเปล่า โอ้ให้เข้าไปในห้องลับนะครับผมของร้านนี้แต่ว่ามันจะอยู่ไหนล่ะอุ้ยเดี๋ยวก่อนนะมีที่ขุดด้วยครับขอได้ไหมล่ะ ที่ขุดดินนะครับผมอุ้ยในกล่องมีอะไรปะไม่มี เดี๋ยวก่อนเหมือนจะมีของฟรีอ่ะคุณผู้ชมเราต้องปล้นครับ อุ้ยอุปกรณ์เต็มเลยเอามา อุ้ยเดี๋ยว นี่เหรอ มีบันไดลงไปนะครับผมโอ้เจ้านี้ก็ลงไปดีครับไหนดูซิข้างล่างมีอะไรครับผมอู้มีดาบด้วย เอาดาบมาก่อนตอนนี้คือไม่แน่ใจนะครับว่าจะได้ใช้ของพวกนี้หรือเปล่านะแต่เก็บไว้ก่อนแล้วกันแล้วก็เตาเผานะครับไม่มีอะไรครับผมกล่องอ่ะโอ้ดาบอีกแล้วดาบ flint and steel นะครับอันนี้ยังไม่มีครับผมเก็บมาก่อน โอเคอุ้ยมีทางลงคุณผู้ชมอะไรวะเนี่ยโอ้ ดาบนะครับผมแล้วก็ป้ายเตือนครับบอกให้ออกไปนะครับผมแล้วก็ประตูอุ้ย อ๋อผมรู้แล้วเราซื้อแฉลงมาเนี่ยเพื่อมางัดหรือเปล่าเข้าร้านครับงัดเลยครับผมนี่ไงภารกิจก็คือให้จัดการมัมมี่นะครับผมเดี๋ยวที่นี่มีมัมมี่ด้วยเหรอ มันจะน่ากลัวไปนะสวัสดีครับโอ้โหนี่ไงคุณผู้ชมมัมมี่มีอยู่จริงด้วยนะครับ เดี๋ยวค่อยๆลงนะครับผมว่าแล้วทำไมเขาถึงให้อาวุธมานะครับเอาไว้จัดการไอ้พวกนี้นั่นเองแล้วประเด็นคือเจ้าของร้านเนี่ยคิดอะไรอยู่เนี่ยผมถึงมีมัมมี่อยู่ใต้นี้ฮะ ต้องจัดการครับผมแล้วก็ฟาร์มเอาของทรัพยากรทุกอย่างเนี่ยมาเป็นของเรานั่นเอง ฆ่ามัน อุ้ยถึกจังเลยมัมมี่พวกนี้อุ้ยตายแล้วตายแล้วโอเคครับผมมาดิตายไปทีละตัวครับ ผู้ชมสับไปตายอีกตัวเดียวนะครับผมเรียบร้อย รูทของในกล่องกันดีกว่าฮะ ดูดิมีอะไรครับผมโอ้เป็น TNT กับอุปกรณ์ redstone นะครับเอามาดิเอามาดิโอ้แล้วมีโคตรเยอะเลยครับผม โอเค เหลืออีก2กล่องกล่องนี้นะครับผมแล้วก็ อีกกล่องนึงปึ๊บโอเคประมาณนี้เลยฮะ อุ้ยอะไรอ่ะ ให้ระเบิดเหมืองนี้นะครับผมวาง TNT แล้วก็ระเบิดโอ้โหแล้วผมมีเยอะขนาดนี้เดี๋ยวก่อนนะอันนึงวางไปก่อนแล้วกันครับ ระเบิดเลยเหรอเป็นการทำลายคู่แข่งนั่นเองเนาะมาดิ จัดไปครับวางวางวางไป มันจะต้องเป็นการระเบิดที่แบบสุดยอดแน่นอนครับผม ซึ่งผมคิดว่าประมาณนี้น่าจะครอบคลุมแล้วแหละเดี๋ยวเราจะขึ้นมาตรงนี้ครับผมจุดแล้วก็หนีกันเลยไหมโอเคครับผมชึบโอ้ยเดี๋ยวนะไม่ติด จุดแบบนี้ จึ๊บโอเคเอ้ยขึ้นขึ้นขึ้น <laughs> หนีครับผมหนีหนีหนีระเบิดแล้วระเบิดแล้วอุ้ยโอ้ระเบิดโคตรแรงครับไปดีกว่าโอ้โห แรงจัดคุณผู้ชมเอาว่าตอนนี้ขึ้นมาดีกว่าครับอะไรวะเนี่ย จึ๊บโอ้ภารกิจต่อไปครับผมให้เราเนี่ยซื้อร้านนี้นั่นเองเป็นของตัวเองนะครับอ๋อ <laughs> คือเราจัดการปุ๊บบริษัทมันก็เจ๊งนะครับผม ทีนี้เราก็เลยสามารถซื้อได้ครับเรามี 1,200 ส่วนไอ้นี่ราคา500ซื้อมาเลยดีครับผม ตอนนี้ร้านนี้ก็เป็นของเราแล้วต่อไปเป้าหมายก็คือซื้อแม่เหล็กยักษ์ครับ อ๋ออันนี้เนี่ยเป็นร้านอาหาร iron นะครับผมซึ่งมีบอดี้การ์ด2ตัวครับเป็น iron golem ตอนนี้เรายังทำอะไรมันไม่ได้นะ โอ้แล้วผมเพิ่งสังเกตครับผมตรงด้านขวาเนี่ย ก็จะเป็นธุรกิจที่เรามีนั่นเองครับร้านเลมอนนะครับผม ก็จะได้5 emerald ต่อวินั่นเองส่วนร้านถ่านเนี่ยได้10 emerald ต่อวิเลยครับอู้ ถือว่าแจ่มเลยครับผมโอเคทีนี้ต้องซื้อแม่เหล็กใช่ไหมแม่เหล็กโอ้นี่ไง ราคา250นะครับซื้อมาเลยครับผมโอเคทีนี้ <laughs> ให้เอาไอ้เจ้าแม่เหล็กนี้เนี่ยไปวางที่หน้าร้านนั่นเองครับ โอ้แล้วน่าจะดูดไอ้นี่มาได้หรือเปล่านะฮะบริการหน้าร้านเนี่ยไหนลองวางดูดิจับไปดิครับอุ้ยผู้ชมดูดมาจริงโอ้โหแล้วก็ให้ซื้อวัตถุดิบที่มันเน่าเสียนะครับผมแอบเอาไปใส่ในร้านนั่นเองและร้านมันก็จะเจ๊ง เป็นแผนที่ยอดเยี่ยมเลยครับผมดูก่อน ตรงนี้ไม่ใช่ตรงนี้ไม่ใช่โอ้นี่ไงแครอทกับไข่หรือเปล่า ไข่เน่านะครับโอเคน้องไข่เน่าเอามาก่อน แครอทด้วยครับผมเอามาเอามา จัดไปครับโอเคครับผม แล้วก็แอบเข้าไปเปลี่ยนนั่นเอง มาดิแกไม่รอดแน่ร้านอาหารไอรอน นี่ครับผม <laughs> ดูดมาเรียบร้อยเลยโอเคไหนดูสิ เข้ามาแล้วนะครับมีโต๊ะเยอะดีนะแล้วก็ห้องครัว นี่ไง ของดีๆเนี่ยเอามาให้หมดครับเอามาเลยเอามาเลย แล้วเราก็จะทำการสับเปลี่ยนนะครับผม ใส่อันนี้เนี่ยเข้าคลังมันนั่นเองครับโอเคได้แล้วพวกนี้เนี่ยใส่เข้าไปแล้วผม เจอไข่เน่ากับแครอทเน่าเข้าไป <laughs> ไม่น่ารอดนะ เรียบร้อยครับถึงเวลาในการซื้อร้านอาหารนี้แล้วนะครับผม ไหนดูดิตังพอเปล่า อู้ 1,000 เองเหรอ เรามีเกือบ 3,000 นะครับตอนนี้ก็ซื้อไปเลยดีครับโคตรรวยครับผม แล้วก็ทีนี้เนี่ยให้เราไปซื้อครีมตัดสายไฟนะครับผมเราจะได้ทำอะไรอีกวะเนี่ยเดี๋ยวก่อนแต่คิดว่าน่าจะต้องใช้อะเนาะราคา100ครับซื้อมาเลยโอ้ให้ไปปิดระบบแบบว่า security เนี่ยของร้านเพชรนั่นเองซึ่งก็จะเป็นร้านถัดไปนะครับคือแบบเรากำลังไล่จัดการมาทีละร้านนะครับผมร้านถ่านร้านอาหารนะครับต่อไป ร้านเพชรนั่นเองโอ้โห เป็นภารกิจที่สุดยอดเลยเดี๋ยวก่อนก็วงจรปิดโอ้นี่ไงเจอแล้วเจอแล้ว เราต้องหลบมาอย่างงี้ครับ แล้วก็ทีนี้ครับผม ทำการตัดสายไฟทิ้งนั่นเองโอเคได้หนึ่งครับต่อไปครับผมเป็นกล้องอันนี้โอเคฮะชืบแล้วก็ตัดครับผม น่าจะเหลืออีกหนึ่งใช่ไหมกล้องนี้นั่นเองตัดไปเลยครับเรียบร้อยครับผมต่อไปเราก็จะต้องหาทางเข้านั่นเองฮะ ทางเข้าโอ้เดี๋ยวนะเมื่อกี้ผมเห็นอยู่นี่ตรงหลังร้านอะเป็นเหมือนบันไดนะครับน่าจะขึ้นได้อยู่นะ ไหนลองดูดิอุ้ยข้างในมีแบบแหวนเพชรด้วยครับผมอยากได้จังเลยอะโอเคครับผมเรามาโดดดีกว่าโอ้ย เอาใหม่เอาใหม่โอเค ชึบค่อยๆกระโดด เฮ้ย เกิดอะไรขึ้นครับเนี่ย ปกติผมโดดได้นะ มาผมเอาจริงแล้วชึบโอเคโดดมางี้ครับแล้วก็โดดมางี้ได้แล้วมาดิโช เอาจริงครับเอาจริงครับขึ้นมาตรงนี้ ไปอีกครับแล้วก็อีก step นึงโอเคขึ้นมาได้แล้ว โอ้นี่เหรอทางลงครับผมหาทางเข้าและผมก็เข้ามาได้แล้วนะฮะ เรียบร้อยและตอนนี้ครับผมภารกิจก็คือให้ขโมยนั่นเองครับแบบนี้ก็หวานเจี๊ยบดีครับผมเอามาเอามาขอให้หมดเลยฮะมีอีกปะอุ้ยเดี๋ยวนะ ตรงนี้เอามา3แล้วนะครับอันนี้พนักงานนะครับผมไม่เห็นใช่ไหมนะ <coughs> อู้ ผมเพิ่งมาดูร้านน่ะลุงมีอะไรขายไหม ก็มีแหวนเพชรสวยๆอะนะ จะซื้อไหมล่ะไม่เป็นไรลุงตอนนี้ผมแบบยังไม่อยากซื้ออะเอาเป็นว่าขอไปก่อนละกันนะครับ โอเคครับผมแล้วก็ถึงเวลาต้องซื้อร้านนี้แล้วนะฮะไหนดูดิราคา 5,000 ครับผมและตอนนี้จากธุรกิจที่เรามีเนี่ยทำให้เรามีตังค์ 9,400 แล้วครับซื้อมาเลยครับผมโอ้โห ได้มากี่ล้านแล้วนะ1 2 3นะครับเอ้ยรวมอันนั้นก็เป็น4ดิ ซึ่งตอนนี้เขาบอกให้เราเนี่ยไปซื้อ USB ที่มีไวรัสครับ ไหนดูซิ USB ของเรานะครับราคา 999 ก็ซื้อมาเลยครับผม เอาล่ะไปร้าน Diamond Tech กันดีกว่า โอ้โหแต่ตึกนี้โคตรใหญ่เลยครับเป็นแบบว่าบริษัทสื่อข่าวขนาดใหญ่นะครับผมส่วนอันนี้ก็ Diamond Tech น่าจะเป็นร้านที่รวมอุปกรณ์ไอทีใช่ไหม เอาละฮะอู้เขาบอกให้เราเนี่ยหาโต๊ะของเรานะฮะ ซึ่งมันก็จะมีคอมอยู่นั่นเองโอ้โหอันนี้เครื่องเซิร์ฟเวอร์เหรอ อันนี้เป็นห้องนั่งเล่นด้านล่างนะครับไม่น่าใช่ครับผม ขึ้นบันไดไปดูซิฮัลโหลโอ้เป็นโต๊ะคอมเต็มไปหมดเลยฮะ คล้ายๆบอกว่าอินเทอร์เน็ตคาเฟ่อะ ซึ่งเราขึ้นไปดูอีกก่อน มีไหมมีไหมฮัลโหล มีคอมหรือเปล่า โอ้เจอแล้วคุณผู้ชมอันนี้มีแบบว่าคอมด้วยฮะให้ซ่อมคอมพิวเตอร์นะครับผมอุ้ยผู้ชม <laughs> วาร์ปมาครับผมโอ้โหนี่คือเราต้องซ่อมคอมด้วยวิธีนี้เหรอ วงจร redstone ครับ เดี๋ยวก่อนนะเริ่มโยกอันนี้นะครับผมยังไงดีวะเนี่ยอ่ะอันนี้ก่อนดีกว่าถ้าเราโยกไปปุ๊บไฟตรงนี้จะติดนะครับตรงนี้ไม่ได้มีให้โยกเหรอถ้าโยกเนี่ยชึบอ๋อ เฮ้ยเราอาจจะต้องทำเป็น step ว่ะโยกตรงนี้เสร็จแล้วก็มาโยกตรงนี้นะครับชึบอ๋อนี่ไงได้แล้วครับผม ต่อไปก็คือไปเอาการ์ดนั่นเองครับเป็นแบบว่าบัตรผ่านนะครับผมต้องลงไปหา manager ด้านล่าง ลงไปดีกว่าโอ้ตอนนี้แบบเราทำเงินได้เยอะมากเลยครับโคตรจะรวย ผู้จัดการ manager สวัสดีครับขอบัตรผ่านหน่อยได้ไหมอ่ะ ก็มาเจ้าใช่ไหมเอาไปสิบัตรผ่านอะ ได้มาแล้วนะครับ ทีนี้เนี่ยเราต้องเข้าเครื่องเซิร์ฟเวอร์ครับผมเพื่อไปลงไวรัส น่าจะห้องนี้แหละเปิดเลย ซึ่งอยู่ไหนครับเนี่ยโอ้โห มันเหมือนเป็นเขาวงกตเลยอะ โอเคเราน่าจะต้องมาอย่างนี้ครับ ทางนี้โอเคทางนี้เดินไปได้ไม่ใช่โอ้ ทางนี้หรือเปล่า โอ้โห มันต้องขนาดนี้เลยเหรอ อุ้ยจีนี่ไงเจอแล้ว USB ไวรัสของเรานะครับใส่เข้าไปเลย แหละก็เรียบร้อยครับผม เราจัดการได้แล้วครับทีนี้เนี่ยเราก็มาซื้อบริษัทนี้กันดีกว่าโอ้ย ก่อนจะออกไปซื้อต้องหาทางออกก่อน ออกทางนี้แล้วกันนะฮะโอเค ไหนดูดิราคาจะเท่าไหร่กันเชียวโอ้โห10,000ครับผม แต่เรามี 20,000นะดิซื้อเลยครับ อุ้ย บริษัทข่าวมันบอกว่าเขียนข่าวโจมตีเราอะเพราะฉะนั้นถึงเวลาที่ต้องไปหา final boss แล้วครับนี่นั่นเองโอ้โหตึกมันใหญ่มากเลยอะ มาเขียนข่าวโจมตีกันแบบนี้เหรอไม่ได้นะเราต้องไปจัดการมันให้รู้แล้วรู้รอดฮะโอ้โห เราต้องเริ่มจากตรงไหนก่อนดีวะเนี่ยเอาเป็นว่าเข้ามาก่อนแล้วกัน มาแล้วชั้นแรกนะครับ ภารกิจก็คือให้ขึ้นมาด้านบนสุดนะครับผมโอเคก็ง่ายหน่อยอันนี้มีอะไรปะ ไม่น่ามีฮะ บันไดมองหาแค่บันไดก็พอเพื่อขึ้นไปด้านบนสุดนั่นเองโอ้โห ตึกใหญ่มากคุณผู้ชม ต้องใช้เวลานานเท่าไหร่เนี่ยกว่าจะขึ้นไปได้นะครับ ทางนี้เหรอเดี๋ยวก่อนนะ นี่ไงบันไดอีกแล้วนะครับโอ้โห ใหญ่เกิน เหนื่อยแย่เลยใครที่ทำงานที่นี่เนี่ย ไปครับไปครับขึ้นนะครับผมอีกแล้วทางไหนวะ แล้วก็วนมาทางนี้นั่นเอง โอ้ผู้ชมเจอห้องแล้วครับโอ้โหนี่มันคืออะไรเนี่ยเดี๋ยวก่อน ใหญ่ขนาดนี้เลยเหรอ เป็นการปะกัวขนาดใหญ่เลยครับคุณผู้ชมเอาเป็นว่าเอาใจช่วยผมด้วยนะอึ๊บขึ้นมาโอ้โหแค่ตรงนี้ยังยากเลย เดี๋ยวก่อน ใครเขาเป็นคนออกแบบที่นี่วะเนี่ย ผมว่ายังไงเราก็ต้องไปให้ถึงครับ let's go โดดรัวๆเข้าผม ต้องไปแบบจัดการไอ้เจ้าบอสของที่นี่ให้ได้เลยมาเขียนข่าวโจมตีกันแบบนี้นะครับใครมันจะไปยอม ไปผู้ชมไปอีกครับ มาดีวิมีแบบว่าโยกด้วยเหรอเดี๋ยวนะชึบ อ๋อเป็นจุด checkpoint นะครับผม สามารถแบบว่าปีนขึ้นมาได้อย่างงี้ใช่ปะ ก็ดีก็ดีเผื่อเราตกนะฮะ ครึ่งทางหรือยังวะเนี่ยเฮ้ย ไอ้มันแบบต้องเหนื่อยจังขนาดนี้เลยเหรอกว่าจะไปหาบอสมันได้ฮึบฮึบ ผมว่าใกล้แล้วใกล้ความจริงแล้วไปครับ อีกนิดเดียวนะครับผมเป็นกำลังใจให้ผมด้วย checkpoint ที่2แล้ว เอาล่ะ เห็นแล้วท้อนิดๆนะฮะ แต่ยังไหวอยู่ไปกันครับฮึบโอ้ไปได้อยู่ได้อยู่ไอ้คุณผู้ชม การจะไปหาบอสมันยากขนาดนั้นเลยเหรอโอ้โหมีน้ำแข็งด้วยเอามาดิมาดิฮึบน้ำแข็งโอ้ หุยมาแล้วคุณผู้ชมต่อไปก็จะเป็น checkpoint นี้นั่นเองครับ มาดิครับผมเปิดไป น่าจะใกล้สุดๆแล้วแหละ โหแล้วด่านนี้เป็นบันไดครับโอ้ย ลำบากซะเหลือเกินขึ้นไป มาดิครับ เฮ้ยอันนี้ได้อยู่อันนี้ได้อยู่ ปึ๊บแล้วก็ขึ้นมาตรงนี้ต่อแล้วครับโอ้โห มาดิ let's go อีกนิดเดียวเท่านั้นครับผมรู้สึกว่าเราจะไปถึงกันแล้วครับผมฮึบฮึบอุ้ยเส้นทางมันสั้นลงแล้วน่าจะง่ายขึ้นแล้วฮะตรงนี้ เอาล่ะมาดิอีก checkpoint ฮึบ นี่แหละใช่เลย ไปกันครับ รู้สึกว่าเขาจะสงสารเรานะครับผมตอนนี้เส้นทางก็เลยง่ายขึ้นแล้ว มาดิ ถ้าขึ้นไปได้เนี่ยต้องขอต่อยสักทีหนึ่งแล้วครับ มาแล้วอยู่ไหนอะ ฮัลโหล บันไดอีกเหรอโอเคขึ้นไปก็ได้ จะสูงอะไรขนาดนั้นวะเนี่ยเฮ้ย โอ้ผมว่าใช่แล้ว เห็นแบบนี้นี่คือฉากสุดท้ายเลยครับผมภารกิจก็คือ จัดการไอ้คนเขียนข่าวนั่นเองมาทำอะไรตรงนี้ครับต่อยไปเลยละกันบ๊ายบายตกลงไปแล้วครับผมอุ้ยผู้ชมเจ้านี้ครับผมเรากลายเป็นเจ้าของธุรกิจที่ใหญ่ที่สุดในนี้แล้วนะครับ เอาเป็นว่าถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับผม ฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยสำหรับคลิปนี้คงมีเท่านี้สำหรับวันนี้สวัสดีครับผมบ๊ายบายครับ